กะปะกะ วะ ปะ กะ กะโก กะกะกะ กะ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 โอ ปะกะปะปะอะโอปะกะ ปะกะปะกะ กะ โก กะ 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 ปะ
ให้
กะ กะเอ ปะ
วาด วาดภาพ
ปะปะ
พระพุทธ
ปะปุกะกะ กะกะ
ตอบ
โก
คำถาม
กะกะ
จากการ
กะกะ
ศึกษา
กะกะ ปะ ปะ กุ ปะ กะ กะ ปะ ปะ
หะ
ปะ ปุปะ
ตรง
โก
กับ
กะ
วันขึ้น
ปะ กะ
ค่ำ
กะ
เดือน
กะปะ ปะ
สำคัญ
กะกะ
ของ
โอ ปะกะกะ ปะ ปะปุกะ กะ
พระ
ปะ โก กะกะ
ทรง
โก
ประกาศ
กะกะ
พระ
ปะ
พุทธ
ปุกะ
ศาสนา
กะกะกะ
เป็น
กะ
ครั้งแรก
กะกะ
โดย
โก
แสดง
กะกะ
ปฐม
กะอม
เทศนา
กะกะ
คือ
ฮะ
ธรร
กะ
มจัก
กะกะ
กัปปะ
ปะปะ
วัตตนะ
กะกะ
สูตร
อู ก
เกิด
กะ
พระสงฆ์
กะโก
รูปแรก
โกเอ
ของ
โอ
ศาสนา
กะกะ
พุทธ
โอ
คือ
อื
พระ
ปะ
โกณ
โก
ทัญญะ
กะกะ กะ
มี
ป
พระ
ปะ
รัตน
กะกะกะ
ไตร
กะ
ครบ
อม
องค์สาม
กะกะ
ได้แก่
กะกะ
พระพุทธ
ปะโก
พระธรรม
กะกะ
พระสงฆ์
ปะ ปะโก
กิ
K
จกรรม
K K
ที่
K
ควร
B
ปฏิบัติ
B B
ใน
K B T T B K B T
ได้แก่
K T
ตอนเช้า
B K
ไป
B
วัด
T
ทำบุญ
T B
ตักบาตร
B B
ตอนค่ำ
K K
ไป
B
เวียนเทียน
B T T B T.